ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนมากามร้อยเอ็ดครับแล้วก็วุฒิชัยอะไรกับร้อยเอ็ดครับผม อ่ะเจอกันกับวันนี้สายนิดนึงครับมาจากส่งรถที่ นครพนม ส่งรถที่ อ่าศรีสงคราม ส่งรถที่อุดรธานีส่งรถที่สกลนครครับผมก็เสร็จภารกิจตั้งแต่เมื่อวานครับวันอาทิตย์นะแทนที่จะได้พักผ่อนเราก็ต้องส่งรถครับอันนี้คือเหตุผลที่เรา ได้ทำคลิปแล้วก็อธิบายให้ เอฟ ซี ได้ฟังครับผมอ่ะหลังจากที่ไปส่ง สามสี่ คันก็โอเคครับก็ได้กลับมาอีกสองครับขอบคุณมาดามครับจากศรีสงครามนะฮะหรือคุณแม่แล้วกันผมเรียกว่าคุณแม่แล้วกันครับก็คนมีอายุครับ ส่งรถ chopper ครับผมมาทำครับผมมาเก็บงานใหม่คันนี้ถ้าซื้อใหม่ก็ซื้อได้ครับผมถ้า จะเอาไปทำอะไรก็ได้ครับมีตังพอแต่ว่าตัวนี้มันมีคุณค่าทางจิตใจครับเป็นรถของพี่ชายของลูกชายครับที่เรียนจบมาครับผมแล้วก็ได้ทำงานเรียบร้อยครับบรรจุเรียบร้อยครับเป็นกรมทางหลวงอะไรสักอย่างนี่แหละครับหรือรปชอะไรประมาณนี้คราวนี้ก็ขออภัยถ้าผมเรียกไม่ถูกหรือ ไม่เข้าใจในระบบราชการนะฮะครับตัวนี้เป็น chopper เราจะมาบิ้วใหม่ครับคุณแม่จะเก็บไว้ดูครับผมเวลาคิดถึงลูกชายว่างั้นครับผมนี่ตั้งอันนึงแล้วก็คราวนี้เป็นชาลีมาดูนี่ ชาลีตัวนี้เป็นของพี่ชายครับหวงนักหวงหนาครับ ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะไม่ให้มาซ่อมแซมแน่นอนแต่ทีนี้ผมวุฒิชัยอะไรกับร้อยเอ็ดหรือว่าคนประกามร้อยเอ็ดครับหรือวุฒิชัยขายรถมือสองอะไรว่าไปครับตัวนี้คุณแม่หรือว่าพี่ชายฝากมาบิ้วใหม่ครับ จะเปลี่ยนโช้คหน้าใหม่ ทำสีใหม่ เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ใส่เครื่องเวฟร้อยเพราะว่าเครื่องเก่าจะเป็นเท่าไหร่ละห้าสิบซีซีหรือแปดสิบซีซีประมาณนี้แหละครับ ครับเนี่ยน้ำมันยังหยดติ๊งๆเลยครับผมตัวเนี้ยมันไม่ได้ใช้นานแล้ว แล้วก็แกเก็บไว้ครับ ก็เลยจะให้ผมบิ้วให้ใหม่ ครับเราจะขึ้นล้อซีรถให้ใหม่หรือทำสีโครงทำเครื่องอะไรว่ากันไปแต่เครื่องจะเปลี่ยนใหม่เป็นของเวฟร้อยบล็อกร้อยครับ เดี๋ยวเราจะ โชว์ฝีมือให้ดูนะครับคุณแม่หรือว่าพี่ชายครับที่ดูคลิปอยู่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ อะไรล่ะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยมันมีกำลังใจครับพลังบวกครับขอบคุณมากเลยพลังบวกก็คือแกบอกว่า อะไรล่ะ มันมีคุณค่าทางจิตใจครับจะขายก็ได้ไงก็ได้แต่ไม่ขาย ครับจะซ่อมแซมจนกว่าจะ ยังไงล่ะ เก็บไว้ประมาณนี้ครับผมอ่าโอเคฝากไว้ด้วยครับ chopper แล้วก็ชาลีนะฮะมาส่วนคันนี้มาดูนี่ คันนี้อ่ามาใหม่ ครับหรือว่าเป็นของเรานี่เองครับผมจัดไปครับสตาร์ทมือนิ้วจิ้ม สองหมื่นห้าพัน บาทพอนะ สำหรับคุณแม่ที่อยู่กาฬสินธุ์อยู่ห้วยเม็กอยู่หนองกรุงศรีอยู่สมเด็จที่อยากได้รถเวฟร้อยสตาร์ทมือนิ้วจิ้ม ครับ จะเอาคันมีเล่มก็ได้หรือไม่มีเล่มในบ้านก็มีหนึ่งคันครับแต่ขอดูคลิปวุฒิถ้าดูคลิปปุ๊บแม่จะโอนมัดจำปั๊บอ่าโอเคถ้างั้นก็มีคลิปแล้วคุณแม่ก็พิจารณาครับจะเอาแบบนี้ หรือจะเอาแบบไม่มีเล่มก็ได้เดี๋ยวฟังเสียงกันครับตัวนี้ไม่มีปัญหาครับเนี่ยแต่เตอร์ อ่า ไปเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอ่า นิ้วจิ้มครับ อ่ะรีวิวรอบคัน ครับทั้งคันก็ได้ ติดติดไว้ทั้งวันเลยก็ได้ไม่ดับแน่นอนการันตีนะฮะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินครับผมลายเวฟร้อยยี่สิบห้าไอครับผมหรือว่าลายไฟเลี้ยวมองลมนะฮะนี่ อ่า ไฟต่ำไฟสูงโอเค ไฟเลี้ยวซ้ายโอเคเลี้ยวขวาเนี่ยโอเค ครับเลี้ยวซ้ายโอเคครับแต่ นี่ มันก็โอเคนะฮะครับมั่นใจสินค้าตัวนี้ครับ สองหมื่นห้าพันบาทท่านไหนพร้อมหรืออยากได้จบได้เลยครับอ่ะศอกครับศอกซ้ายครับ อ่าศอกขวาครับ เข่าซ้ายครับ โอเคตัวนี้มีเล่มพร้อมชุดโอนเรียบร้อยครับอยากฝากโอนเป็นชื่อท่านก็ได้หรือจะถือแค่เล่มคู่มือก็ได้นะอันนี้พร้อมส่งครับ ท่านไหนพร้อมอยากได้ปิดได้เลยแล้วก็คุณแม่ ฝากไปด้วยครับที่โทรเข้ามาสองสามสายครับผม อ่าที่ ท่าน อยากจะได้แบบนี้ อยากดูขอคลิปดูก่อนอะไรนี้ประมาณนี้ มันเหมือนคันนี้เลยครับ แม่จะเอาแบบไหนจะเอามีเล่มหรือไม่มีเล่มก็บอกผมมาเดี๋ยวผมจัดให้ครับผมสำหรับคุณแม่ที่กาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวจะขี่ให้ดูนะครับ โอเคครับตัวนี้จัดไปนะฮะ <coughs> ส่วนคันนี้ก็จะเป็น ที ที เอ็กซ์ ครับ ที ที เอ็กซ์ ที่เป็น automatic ครับผมเป็นระบบหัวฉีดตัวใหม่ครับถ้าท่านไหนอยากได้ครับก็เหมาะกับแก่กับคนคนแก่ครับใช้งานได้ครับสองแล้วก็ คนพิการนะขออภัยด้วยไม่ได้บูลลี่ท่านหรือว่าพูดไปทำไมต้องมีคนพิการพิการมาด้วย ก็คือตอนนี้ เอฟ ซี มันมีทุกสาขาอาชีพครับทั้ง สาวแก่แม่ไม้ทั้งคนแก่ทั้ง คนพิการแล้วก็ทุกพลภาพประมาณนี้นะฮะก็คือเราพยายาม ทำสินค้าหรือพยายามอธิบายสินค้าให้ชัดเจนแก่ลูกค้าว่าเหมาะสมแบบไหนยังไงอย่างคันนี้ก็ไม่ต้องกระทืบครับนิ้วจิ้มสตาร์ทติดเลย คันนี้ก็ไม่ต้องกระทืบครับหรือว่าสองระบบก็ได้ครับนิ้วจิ้มติดครับผม อ่ะตัวนี้โอเค นี่นิ้วจิ้มครับ อ่าเหมาะสำหรับคนพิการนะที่บอกครับไม่ต้องกระทืบครับผม อ่ะ ตัวนี้ถ้าไหนสนใจก็สามารถสั่งได้เลยครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทพอจัดส่งฟรีทั่วไทยไปเลย ครับเพราะว่าคันนี้ได้มาถูกผมก็ให้ถูกไปเลยครับสำหรับสำหรับ เอฟ ซี ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เวลา กดติดตามเนี่ยมันจะมีประโยชน์อยู่สองอย่างหนึ่งเรารู้ว่าผมทำอะไรบ้างทำยังไงไปไหนที่ไหนเมื่อไหร่อันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือจะทันเหตุการณ์ที่ผมจะลดแลกแจกแถม จะ อ่าลดราคาคันไหนจะส่งอะไรอ่าโปรโมชั่นอะไรบ้างประมาณนี้อันนี้ข้อที่สองที่ประโยชน์ของการกดติดตามผมสามมันจะได้ความรู้ครับความรู้เรื่องรถอันนึงอ่าประโยชน์ยังไงโทษยังไงอะไรดีไม่ดีผมก็พยายามอธิบายในคลิปต่างๆด้วยครับถ้าสนใจตัวไหนอยากได้วิบาก ก็สามารถย้อน ครับผมไปดูในคลิปต่างๆได้เลยอันนี้จะไม่ตีหัวหมาได้ไม่เก๊ครับจะไม่ อ่า ตัวทีหยาบคายไอ้ที่ไอ้สัตว์แน่นอนประมาณนี้ครับอ่าถ้ามีตัวไหนที่พอแบ่งลูกค้าได้เราก็ ช่วยกันไปครับผมอันนี้คือจากใจผมครับวุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดครับผมโอเคคุณแม่ฝากติดตามนะครับแล้วก็เรื่องพ่วงข้างพ่วงข้างแล้วก็หมดแล้วนะตอนนี้ ครับก็สามารถสั่งได้มาดู เนี่ย จากเมื่อวานก็ประมาณสิบกว่าตัวครับก็ขายส่งเรียบร้อยครับ เดี๋ยว เหลือ รถพร้อมซาเล้งส่งพี่ไทยที่สังขะ สุรินทร์ครับแล้วก็ชุมพลบุรีครับเดี๋ยวเราจะประกอบให้ครับเนี่ยประมาณเนี้ยหนึ่งสองครับ น่าจะประมาณสองถึงสามวันเนี้ยก็น่าจะเสร็จครับเดี๋ยวผมจะสปีดให้ไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียวครับกาแฟ ครับ เอ็ม ร้อยครับเครื่องดื่มอัดเข้าไปครับยกเว้นยาบ้าประมาณนี้นะโอเคเนี่ยหมดแล้วฝากไปด้วยครับซาเล้งครับผมเนี่ย ทีมงานก็กำลังลุยกันต่อครับ ก็ขอตัวอ่า เอฟ ซี ทำงานก่อนครับผมขอทำยอดนะครับมาทักเข้ามาครับ สั่งมาเลยซาเล้งพ่วงข้างรถมือสองครับผมแล้วก็อะไรเชียงกงอะไรทำวิบากครับผมครับบ๊ายบาย เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ